ตัวบ้างไหม สายตาที่มองบอกเธอ
แล้วถ้าผมไม่กลัวตายนะครับ
ออกไปจากที่นี่ซะแล้วไม่ต้องมายุ่งกับเรื่องนี้อีก
ที่นี่มันมีอะไรงั้นเหรอครับ ผมถึงยุ่งไม่ได้
ถ้า คุณก็จะตายเหมือนไอ้ตำรวจพวกนั้น
ยาย ยายหนูมาช้านะจ๊ะ น้าปอง ยายเป็นอะไรจ๊ะ ไม่สบายเหรอ
เปล่าหรอก โศกเลย
โศก คุณภาคภูมิก็ชอบแกเหรอ
น้าปอง อะไรกัน
ก็น้าเห็นว่าเขา
เออ วันนี้เขามาตั้งสองหนแน่ เขาก็ดูดีนะ
เขามีธุระของเขา เขาก็มา
โอ้ยไม่หรอกอุ้ยจะธุระด่วนแค่ไหนไว้คุยกันพรุ่งนี้ก็ได้แกเป็นหุ้นส่วนเขาเหรอฮะโรงแรมก็จะเจ๊งหรือไงถึงรีบวิ่งแจ้งมาแจ้งหุ้นส่วนซะขนาดเนี้ยฮะ
ธุระเขาจ้ะ
โศก คุณพักภูมิเนี่ย เขาดูดีนะ เอ็ง ไม่ลองดูเขาหน่อยเหรอ
ยายจ๋า หนูรักกับคุณนายนะจ๊ะยาย
เฮ้ยคุณนายอะแก คนนี้หนุ่มหล่อด้วยรวยด้วยนะโศก เออขอโทษ อย่างแกเงินซื้อไม่ได้หรอก แต่
หนูรักคุณนาย หนูไม่รู้ว่าทำไมทั้งยายทั้งน้าปองถึงอยากให้หนูเลิกกับคุณนาย บอกมาได้ไหม ทำไมจ๊ะ ไม่ใช่เพราะคุณพักภูมิดี แต่อยู่ที่คุณนาย ทำไมจ๊ะยาย คุณปริยากมลใช่ไหม ใช่ไหม ยายกับน้าปองกลัวอะไร
ก็เป็นผัวเมียกันหรือยังก็ไม่รู้อ่ะ
โศก เองจะตกที่นั่งแย่งของของเขานะ
หนูไม่ได้แย่ง และเขาก็ยังไม่ได้เป็นอะไรกัน หนูเชื่อคุณนายจ้ะ คุณนายไม่พูดปด
แกไม่กลัวเขาหรอว่าโศก
เขาคงไม่ฆ่าหนูหรอก อะไรที่เขาทำมาเรื่อยๆ ตอนนี้หนูไม่กลัว เคยกลัว แต่ตอนนี้ไม่กลัวแล้วจ้ะ
โศก
ป้อม มีเรื่องอะไรอีก
เปล่า คิดถึงก็มาหา ไม่เจอนาน
ไปไหนมา ฉันไปหาแกที่บ้านไม่เคยเจอ ไปทำอะไรผิดๆที่ไหน
โศก
นับปองบอกฉันแล้ว ป้อม ฉันรักแก ฉันห่วงแก แกเป็นเพื่อนเกือบจะคนเดียวในโลกนี้เลยนะ แต่ห่วงแกมากแค่ไหน มันจะไม่ช่วยอะไรเลยถ้าแกไม่ห่วงตัวเอง
ฉันพยายามแล้วนะโศก พยายามแล้ว
ฉันโตมามีแต่คนทำร้าย แกโตมามีแต่ทำร้ายตัวเอง ต้องใช้เงินเหรอ เท่าไหร่ คุณชัดทอง มีอะไรเหรอคะ
ฉันมีเรื่องจะคุยกับคุณ
คะ
ฉันอยากให้คุณออกจากงาน
คุณอยาก หรอคะคุณฉัตรทอง
ขอ ฉันขอก็ได้ ฉันขอให้คุณออกจากงาน
ขอเหตุผลค่ะ
คุณก็รู้อยู่แก่ใจ จะทำเป็นไม่รู้เลย ถ้าคุณยังยืนยันจะทำงานต่อไป คุณก็จงใจจะทำลายฉันกับคู่หมั้นของฉัน เพราะเขารักคุณ เขาไม่ได้รักฉัน เขารักคุณ เราสองคนมั่นกันก็เพราะผู้ใหญ่ แต่ถ้าคุณไม่ถอยไปจากเกมนี้ฉันสูญเสียเขาแน่ และฉันจะไม่มีวันลืมเลย ว่าคุณเป็นคนทำลายชีวิตฉัน และถ้าชีวิตฉันพัง ฉันจะเป็นศัตรูกับแก จะจองเวรแก จะทำลายแกทุกวิถีทางที่ฉันทำได้ แกเข้าใจไหม แกเข้าใจไหม จำใส่หัวไว้ด้วยนะ หนึ่งตัวมัน
งานแต่งจะเริ่ม6:30 นแต่งานสัมมนาแจ้งเราว่าจะเลิก5 โมงเย็นครับ เรามีเวลาเตรียมงานแค่ชั่วโมงเศษ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยแจ้งทางคนที่จัดการเรื่องนี้นะครับให้ย้ายห้องสัมมนาไปที่ห้องอื่น และถ้ายังไงเนี่ยเอาคุณวิภาวีไปพูดด้วย
ค่ะคุณภาคภูมิ แต่อาจต้องมี discount นะคะ
ไม่มีปัญหาครับถ้ายังไงเนี่ยทำเรื่องมาให้ผมเซ็นละกัน
ค่ะ
แองเจล่า พอดีผมเพิ่งมาน่ะ รายงานตัวครับ
เหรอคะ คุณภัคภูมิคะ แองเจล่าจะลาออกค่ะ อย่าห้ามค่ะ คุณภัคภูมิก็ทราบว่าเพราะอะไร ไม่งั้นคงไม่ไปหาแองเจล่าถึงที่บ้าน แองเจล่าจะจำว่าคุณภัคภูมิเป็นเจ้านายคนแรกที่ดีที่สุด เวลาไปทำงานที่ไหน ต้องอ้อนวอนพระเจ้า ให้พบเจ้านายอย่างคุณอีก หรือครึ่งหนึ่งก็ยังดีค่ะ
แองเจล่า ทำไมอ่ะ ไม่ต้องออกนะ
เราจะพบกันอีกค่ะ ไม่ได้หมายความว่าแองเจล่าจะหายไปนะคะ